ช่วงนี้มาตามติดบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดิน ซึ่งได้รวบรวมเหล่าศิลปินดารากว่าร้อยชีวิต มาร่วมถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ของบทเพลงนี้ค่ะ
ตามติดชีวิตดาววันนี้
ตามตามตามกันตลอด
แต่เขาตามเรามาหลายทีแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นทีที่เราภาคภูมิใจมากเพราะว่าเราได้เป็นตัวแทนที่จะมาร้องเพลงซึ่งเป็นเพลงที่จะเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับชื่อว่าเพลง
อ่าฮะ อืม ในหลวงของแผ่นดินครับ
ครับผม
นะครับผมเพลงนี้ก็จะรวบรวมบรรดาเซเลบนักแสดง
ศิลปินทั้งหมด
นะครับผมศิลปินทุกรุ่นทุกวัยนะฮะ
ใช่ทุกวัย
มามาร่วม
แสดงความจงรักภักดี
ร้องเพลงนี้ด้วยกันเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะครับผมซึ่งแม่ถ้าเกิดได้ฟังแล้วก็ก็ปลื้มใจนะ
นะครับ เอางี้ เริ่มเริ่มจากอย่างฟอยก่อนเลยฟอยนี่ต้องเป็นเป็นเด็กสุดแล้ว
เด็กสุดเลย
วัยที่รู้สึกว่าเฮ้ยได้ได้ถวายพระพรในหลวงรู้สึกยังไง
จริงเหรอน้องพินต้าเด็กกว่าไหม
คือคือคือผมอะผมรู้สึกภูมิใจมากนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือก็มีมาทุกๆปีแหละที่ร้องเพลงสรรเสริญให้ให้กับในหลวงของเรานะฮะโดยที่มีเหล่าบรรดาศิลปินต่างๆเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหล่าบรรดาศิลปินรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยแต่เราเนี่ยถือว่าได้รับเกียรติอันสูงส่งมากครับเขาเนี่ยได้เลือกเรามา
อ่า ครับ
มาเป็น คนที่ร่วมร้องบทเพลงในครั้งนี้ด้วยก็ถือว่าโอ้โหภูมิใจมากครับ
อืม
อืมอืมอืม
ภูมิใจพี่แป้งครับ
ภูมิใจครับภูมิใจครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ที่ผมเติบโตมาผมมีโอกาสได้เห็นพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแล้วก็ มีความตื้นตันใจ แล้วก็มีความเอ่อรักพระองค์อ่ะถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กน้อยผมก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่มีโอกาสได้ทำอะไรเพื่อพระองค์ท่านบ้าง
ครับก็ก็ในฐานะประสงค์นิกรของท่านนะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งสิ่งที่เราจะได้แสดงความจงรักภักดีแล้วก็แล้วก็ความ
นะครับ
รักความเคารพนับถือที่มีต่อพระองค์ท่านนะครับได้แสดงผ่านบทเพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ได้มาฟังเพลงนี้กันแล้วก็จริงๆแล้วอยากให้ร่วมร้องกันนะครับ
อืม
อยากให้ทุกคนได้แสดงออกมาแสดงให้เห็นถึงถึงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่พสกนิกรจะสามารถตอบแทนให้กับท่านได้
อืม
นะครับ
สี่ สาม สอง
โอ้โหรู้สึก ปลื้มปิติ
ครับ
ที่สุดหาไม่ได้ในชีวิตเลยนะครับนะฮะได้ถวายงานให้กับท่านได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ส่งความจงรักภักดีนะครับไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทย
เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้
เป็นเพลงครับ
ได้ร้องเพลง
เกี่ยวกับพระองค์ท่าน
เกี่ยวกับพระองค์ท่านนะครับเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ
ครับ เป็นการรวมตัวของสามหนุ่มสามมุมด้วย
ครับกลับมาอีกครั้ง
นะครับกับการร้องเพลงนะฮะให้กับพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
ประมาณนี้ครับน้อง
ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ มิวสิกเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะ คือจริงๆแล้วอยู่ในฐานะนักแสดงของละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical แล้วก็บทเพลงเพลงนี้ก็ถูกแต่งขึ้นเพื่อละครเรื่องนี้นะคะ ก็ภูมิใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนี้แล้ว ก็ดีใจอีกครั้งที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดเป็นมิวสิกให้ประชาชนคนไทยได้ชม ก็ถือเป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่แสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะตามติดชีวิตดาวก็ได้นำส่วนหนึ่งของมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดินมาให้ชมกันค่ะส่วนมิวสิกวิดีโอฉบับสมบูรณ์ติดตามฟังเพลงและชมมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดินได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศค่ะ ติดตามชมรายการตามติดชีวิตดาวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาและออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Acts Channel ค่ะ
งามหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม